เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปคือเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเรามีโทเทมใหม่นะครับผมมารีวิวกันฮะก็มีทั้งหมด11 โทเทมนะครับผมแบบเมื่อกี้เปิดนับเลยนะฮะเป็นData Pack นะครับผมจากคุณ ผมจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะคุณเนี่ย WASD นะครับผมซึ่งผมเคยรีวิวของเขาไปแบบหลายData Pack แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบดาบหรือว่าน่าจะ Ender Pearl อะไรด้วยนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็นโทเทมนะครับผมก็อย่างแรกนะครับผมสำหรับData Pack ของคุณ WASD นะครับผมก็เราจะต้อง craft กล่อง craft แบบพิเศษของเขาก่อนนะครับก็คือใช้crafting table ครับผมกับ dropper ฮะก็วาง dropper ไว้อย่างนี้นะครับผมแหงนขึ้นแล้วก็วางโยนนะครับผมกล่อง craft เข้าไปนะฮะเราก็จะได้กล่อง craft แบบพิเศษแล้วนะครับผมนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือวิธีการ craft นะครับผมกล่อง craft โทเทมนั่นเองนะครับก็เป็นไม้dark oak นะครับผมวางไว้ข้างๆอย่างนี้นะครับผมแล้วก็กล่อง craft ตรงกลางฮะโทเทมด้านบนแล้วก็บล็อก emerald นะครับผมนี่ก็จะได้แล้วนะครับก็วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกล่อง craft โทเทมนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่ม craft จากอันแรกเลยนะครับก็โอเคครับแบบนี้นะครับก็มีเหล็กตรงกลางนะครับดินล้อมรอบแล้วก็ไม้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับผมก็อันนี้คือ budget totem นะครับผมเขาบอกว่ามันช่วยชีวิตเราได้นะครับแต่ว่ามันทำอย่างอื่นไม่ค่อยได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือ <laughs> มีประโยชน์อยู่แค่นี้ครับเดี๋ยวขอลองดูแล้วกันนะครับก็เป็น game mode survival นะครับลองตกมาดูปุ๊บ นี่ครับผมตกมาปุ๊บก็ช่วยชีวิตเราไว้นะครับก็จะได้Regen นะครับผมกับหัวใจทองมาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหมือนแบบคือมัน craft ง่ายนะอันเมื่อกี้ก็คือแบบว่ามันก็เอาไว้ช่วยชีวิตนะครับแต่แบบไม่ได้ดีอะไรมากอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมัน craft ง่ายเราสามารถ craft ไว้แบบกันตายได้เยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูต่อไปดีกว่านะครับก็จะเป็น gunpowder นะครับกับโทเทมฮะก็วางมาเลยครับผมปึ๊บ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  อันนี้จะเป็น ghost totem นั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเป็น game mode creative ฮะปึ๊บปึ๊บโอเคฮะ ก็เราจะบินขึ้นมานะครับแล้วก็ ตกประมาณนี้แล้วกันปึ๊บเอาละเป็นไงฮะปึ๊บก็จะมีควันด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็ได้หายตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับกลายเป็นวิญญาณครับผมก็เราจะได้absorption 2ครับหรือหัวใจทองเนี่ยแล้วก็ล่องหนได้แป๊บหนึ่งนะครับผมนี่แล้วก็เมื่อกี้เหมือนแบบเป็นนินจาเลยนะครับขอลองเล่นใหม่ดีรู้สึกว่าเท่ดีนะครับ ปึ๊บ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  แล้วก็จะ craft ไว้สัก2อันดู ไหนลองใหม่ดิปึ๊บตอนเราตกมามี damage หรือเปล่านะไหนลองเอาแกะดูครับปึ๊บ เฮ้ยไม่ตายอ่ะวันนี้แล้วกันปึ๊บ ตายหรือเปล่านี่ครับผมก็ว่าเราจะล่องหนนั่นเองนะครับส่วน <laughs> ผมว่าไอ้ควันตรงนี้มันเท่เหมือนประมาณว่าแบบเป็นแบบนินจาเลยฮะปาระเบิดควันแล้วก็หายตัวได้นะครับผมอีกสักรอบสิติดใจอ่ะฮึบ ตกลงมาปุ๊บนี่ครับผมมีระเบิดควันนะฮะหายตัวนะครับ <laughs> เท่จัดๆโอเคเดี๋ยวเรามาค้ามต่อไปเลยดีกว่านะครับก็เอาโทเทมตรงกลางนะครับผมอันนี้4อันนะครับคือจริงมันก็4อันทั้งคู่แหละแต่ว่า ก็วางสลับกันแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็น Ender Totem นะครับผม อันนี้นะครับก็จะช่วยแบบว่า save ชีวิตเราตอนที่เราไปอยู่The End นะครับผม ก็เดี๋ยวเอาเป็นแบบ End Portal มาแล้วกัน อันนี้ได้หรือเปล่าวะไม่ได้อันนี้ไม่ได้ เอาละฮะ เดี๋ยวเราจะไป The End กันครับผม เราจะไปพิสูจน์ให้ดูฮะว่ามันแบบ save ชีวิตเราได้จริงนะครับ ก็สมมุติเรามาอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็เป็น game mode Survival นะครับปึ๊บเดี๋ยวลองตกดูนะครับผมปึ๊บเป็นไงฮะปึ๊บ ก็คือมันจะ warp เราขึ้นมานั่นเองนะครับผมก็สำหรับเราอาจจะเผลอตกนะฮะโดนมังกรชนอะไรเงี้ยเราก็สามารถแบบว่าเราก็สามารถรอดได้นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องกลับไปแล้วฮะคิวปึ๊บโอเคครับผมต่อไปฮะก็นี่ฮะโทเทมตรงกลางนะครับผมถังน้ำอยู่รอบๆนะฮะ แล้วก็บล็อก lapis นะครับผมปึ๊บแล้วก็จะได้ Totem of Water ฮะหรือว่าโทเทมแห่งน้ำนั่นเองนะครับก็อันนี้นะฮะเขาบอกว่ามันช่วยแบบว่าจากการโดน damage ที่แบบเหมือนจมน้ำอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองว่ายน้ำเล่นก่อนปึ๊บตอนนี้เริ่มจมน้ำแล้วฮะปึ๊บอ๋อเนี่ยก็คือเราโดน damage ใช่ไหมแต่แบบมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันโดนไม่เยอะนะครับ แบบเมื่อกี้เห็นบ้านเลือดมันลดแบบไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่อะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราลองโดนจนตายดูเฮ้ยเมื่อกี้ก็มีกับการ regen กลับมาด้วยนะครับสำหรับเลือด เนี่ยเห็นว่ามันก็จะมีขึ้นมาแบบเป็นสถานะเนี่ยช่วยเราแป๊บๆหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับผมทำให้เวลาเราจมน้ำเนี่ยเราก็จะไม่ตายนั่นเองนะครับเห็นไหม นี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคครับผมต่อไปครับก็ลาวาล้อมรอบอย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ blaze rod นะครับปึ๊บแล้วก็จะได้โทเทมแห่งไฟนั่นเองนะครับก็มันจะช่วยเราแบบว่าจากการแบบว่า จมอยู่ในลาวาอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราจะทำบ่อลาวาขึ้นมานะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็จะลงมาแช่เลยฮะตรงนี้เลยโอเค ปึ๊บโอเคฮะก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนแรกนึกว่าจะไม่ช่วยแล้วก็คือพอเลือดใกล้จะหมดเนี่ยมันก็จะมีการไฟขึ้นมานะครับผมทำให้เราไม่โดนนะแต่มันก็ยังพอโดนอยู่นะครับผมเดี๋ยวลองขึ้นมาซึ่ง damage จากไฟก็เหมือนกันนะครับมันก็ช่วยเหมือนกันนะครับปึ๊บปึ๊บเห็นปะนี่ก็จะมีสถานะขึ้นมาให้นะครับก็เราควรรีบหาน้ำแล้วกันนะโอเคครับผมต่อไปนะครับก็โทเทมตรงกลางครับผมแล้วก็ snow block นะครับผมไว้ล้อมรอบแล้วก็นี่ฮะ pumpkin นะครับผมปุ๊บเราจะได้แบบว่าเป็นแบบโทเทมนะครับผมองครักษ์อะไรเงี้ยไว้ปกป้องเรานะครับก็เดี๋ยวเราต้องลองบินขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ลองตกดูแล้วกันปุ๊บเอาละฮะปุ๊บ ก็จะมี snow golem ออกมานะครับผมซึ่ง ก็จะเอามาช่วยปกป้องเราจากศัตรูนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มีศัตรูก็ไม่เป็นไรนะครับผมค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวนะครับเวลาใกล้ตายเงี้ยนะครับมี snow golem มาช่วยนะครับโอเคต่อไปครับผมเอาโทเทมตรงกลางฮะ ผง blaze นะครับน่าจะวางอย่างนี้นะผมไม่แน่ใจสลับถูกเปล่าปุ๊บโอเคสลับกันฮะปึ๊บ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  ก็จะได้โทเทมแห่งเขาเรียกว่าเป็นแบบทำให้เรามีพลังโจมตีที่มากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ ปึ๊บก็บินขึ้นมาครับผมแล้วก็ตกนะครับปึ๊บตุ้มอ้าวโอ้ไม่ใช่นี่หว่าอ๋ออันนี้มัน ต้องเวลาเลือดน้อยก่อนด้วยนี่ว่าเดี๋ยวผมต้องแบบ ตกตายแต่ก็ไม่ตกสูงขนาดนั้นนะอย่างนี้ได้ปะปึ๊บ ยังฮะปึ๊บ ต้องเลือดน้อยๆนี่พอเลือดน้อยปึ๊บก็เดี๋ยวเอาใหม่เอ้ยปึ๊บตกประมาณนี้นี่พอเลือดน้อยนะครับเราก็จะมี strength กับ damage เอ้ยพอเลือดน้อยนะครับเราก็จะมี strength กับ speed นั่นเองนะครับอุ้ยแต่มันฮิวเลือดเร็วอ่ะเดี๋ยวอ๋อเป็น peaceful นี่เองก็ว่าอยู่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะปึ๊บโอเคนี่ครับผมเราก็จะมี speed 2กับ strength 2นะครับก็ค่อนข้างโหดเลยครับผมนี่แค่มีในตัวก็ได้แล้วปะหรือว่าต้องถือไว้วะก็ถือไว้ที่มือนี้ได้หรือเปล่าถือไว้ที่มือนี้ได้นะครับลองต่อยดิปึ๊บ ต่อย2หมัดตายครับผมก็ค่อนข้างจะแรงเลยนะครับลองต่อยไก่ต่อยไก่ก็มาดิไก่ก็มาดีนี่ทีเดียวตายเลยนะครับ <laughs> ค่อนข้างโหดผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมแบบค่อนข้างเบลอนะอัดคลิปเนี่ย ผมว่าจะเผลอพูดอะไรแบบมึนๆไปบ้างนะครับเพราะว่าอันนี้อัดอยู่ตอนตี 2นะครับผม <laughs> ลองดูสิแกะก็มาดิแกะทีเดียวตายหรือเปล่าโอ้โหโหดจัดเอ้ยมืดแล้วทำเซตศูนย์นะครับนี่ก็เอาไว้เป็นเหมือนแบบเป็นพลังตอนที่แบบว่าใกล้ตายครับผมเราจะฮึดสู้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับโอเคเก็บไว้ตอนนี้ก็ใกล้ตายแล้วเดี๋ยวผมว่าผมกินไก่แล้วนะกินไก่เพิ่มเลือดซะหน่อยฮะปึ๊บกินเนื้อ <laughs> ดิบไปฮะค่อนข้างจะแบบว่าอร่อยนะครับผมปึ๊บโอเคก็โทเทมตรงกลางนะครับ TNT รอบๆแล้วก็ เป็นไอ้พลุ นี่ก็ผมก็จะเป็น Blaze Totem นะครับก็อันนี้มันแบบว่ามันจะระเบิดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมขอลองขึ้นมาแล้วกันปึ๊บ ลงมาตรงหมูแล้วกันปึ๊บตกมาดูสิตุ่มนี่ครับผมก็พอตกมาปุ๊บก็จะระเบิดนะครับเฮ้ยเอาใหม่ดิอยากรู้ว่าแรงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเสกแบบว่าฝูงหมูซะหน่อยแล้วกันเอามาตรงนี้ หมูเยอะๆเลยมาเดี๋ยวขอลองหน่อยนะครับ เอาละระเบิดฮึบตุ้ม หมูตายเยอะอยู่นะครับโอ้โหแสดงว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วถ้าเป็น monster ลองแบบว่า creeper แล้วกันฮะ ผมจะ สร้างหลุมนี้ไว้นะครับปึ๊บไหนลอง creeper หน่อยดิมันจะแบบแรงแค่ไหนปึ๊บโอเค ก็มาดิครับตูม โอ้โห creeper ตายหมดนะครับโอ้โหแรงจะจัดเลยระเบิดอันเนี้ยโอ้โห ไม่ธรรมดาคุณผู้ชมเผื่อแบบเราอยากจะ ระเบิดตัวอะไรอ่ะตัวนี้คือแรงมากๆเลยนะโทเทมเนี้ยโอเคต่อไปครับผมปึ๊บเอานี้มาก็ครับเหมือน snowman เลยครับผมก็วางแบบนี้ฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโทเทมที่จะมาปกป้องเรานะครับเป็นแบบว่าอันที่2นะครับนั่นก็คือ iron golem นั่นเองนะครับเนี่ยเสก pig zombie ไว้แล้วกันอ่ะ แล้วผมก็จะตกมาครับผมปึ๊บประมาณนี้ตกมาเลยฮะปึ๊บตุ้มนะครับผมก็นี่จะมี iron golem มาช่วยเรานะครับ แต่มาในสภาพที่แบบว่าค่อนข้างจะ <laughs> ใกล้ตายเหมือนกันนะโอ้โหช่วยอะไรได้วะเนี่ยเฮ้ต่อไปเป็นกระบองเพชรนะครับก็ครับแบบนี้เลยผมกระบองเพชรล้อมรอบนะครับ ก็มันคือ Totem of Karma นะครับก็อันนี้ไม่แน่ใจมันทำให้โดน damage น้อยลงหรือเปล่า เดี๋ยวลองกับ pig zombie ดูแล้วกันนะครับผมจะถือไว้ไหนลองดูดิปึ๊บปึ๊บเอ้ยไม่น่าใช่นะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันใช้งานแล้วนะครับผมก็ มันช่วยอะไรวะเนี่ย ก็เหมือนโทเทมทั่วไปเลยความรู้สึกผมนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะถืออันนี้มาครับผมปึ๊บน่าจะช่วยสู้ได้ดีอยู่นะมาดี pig ซอมบี้มาดีนี่อันนี้เจ๋งสุดแล้วนะครับเคอันสุดท้ายแล้วครับผมไป TNT ล้อมรอบฮะแล้วก็หนังสือนะครับ Blast Protection ครับผมปึ๊บเราก็จะได้ Totem of TNT มานะครับก็เขาเรียกอะไรเหมือนแบบจะโดน TNT เยอะแค่ไหนเราก็ไม่โดน damage นะครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันดีกว่าเอาละเราจะวาง TNT ไว้แบบเยอะโคตรๆนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับปรึบปรึบปรึบอ่ะแล้วเราจะยืนกลางดงนี้ครับผมดูซิจะเป็นยังไง ไฟแช็กมานะครับ โอเคมาจุดครับผมนะผมจะถือโทเทมนี้ไว้แล้วกันนะครับปึ๊บเป็นยังไงฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> ดูสภาพนะครับคือเละเลยนะครับแต่ว่าเราไม่เป็นไรครับผมเป็นเหมือนเครื่องรางนำโชคกัน TNT อะไรเงี้ยพกติดตัวไว้ก็น่าจะดีนะครับดูดิเละจัดเลยฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมนี่สุดยอด โอ้โหเละเลยนะครับ <laughs> เละเลยดีนะที่รีวิวเสร็จแล้วนะครับโอเคผมก็ถ้าใครอยากเอาโทเทมนี้ไปเล่นนะครับผมก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็เป็น Data Pack นะครับไปโหลดลงได้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ